สวัสดีค่ะทุกคนจำเต่าน้อยตัวนี้กันได้ไหมคะ เป็นเต่าที่พวกเราเพิ่งรับมาเลี้ยงเนาะ น้องมีชื่อแล้วนะคะตอนนี้ น้องชื่อแซมมี่ มาจากการ์ตูนแอนิเมชันที่มีเต่าเป็นพระเอกเนาะ มีเต่าน้อยชื่อแซมมี่เป็นพระเอก ใครยังไม่เคยดูไป search หาดูกันได้ใน YouTube นะคะ และวันนี้กุ๊กไก่จะพาทุกคนมาดูความน่ารักของเจ้าแซมมี่กับพวกสามเหมียวที่พยายามแย่งกันเป็นพี่เลี้ยงของเจ้าเต่าน้อยตัวนี้ อันนี้แซมมี่กินไม่ได้นะ พี่เลี้ยงตัวแรกมีชื่อว่าเชอรี่ เป็นแมวแก่ที่สุดของพวกเรา อายุ สิบสาม ปีแล้วนะคะ เป็นแมวตัวเมีย และด้วยความที่นางเป็นพี่ใหญ่ นางอยากอยู่ใกล้ชิดน้องน้อยมากที่สุดเลย ไม่ว่าเต่าจะขยับทางไหนนะ เชอรี่จะต้องไปเฝ้านะคะ ไม่ว่าน้องจะอยู่นอกบ้านในบ้านน้องจะเดินเล่น เชอรี่จะเป็นแมวตัวแรกที่วิ่งตามไปเฝ้าก่อนแมวตัวอื่นเลยนะ ถึงขนาดเบียดจีโน่ชิดซ้ายนะคะ เพราะจีโน่ของเราก็ชอบเป็นพี่เลี้ยงเหมือนกัน โดยธรรมชาติแล้วเต่าบกมักจะเข้ากับสัตว์เลี้ยงต่างๆได้ดีนะคะเวลากลางวันนะคะ เราก็จะเอาแซมมี่มาปล่อยข้างนอกคอกของเขาเนาะ กลางคืนเขาจะนอนในคอก ก็จะมีพี่เลี้ยงสามตัวนะคะ มาเฝ้าแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นบอนนี่ เชอรี่ แล้วก็จีโน่ ทุกตัวเนี่ยให้ความสนใจน้องเต่าน้อยสุดท้องตัวนี้มากๆ ส่วนเต่าน้อยแซมมี่ก็รักพี่ๆไม่น้อยหน้านะคะ พี่อยู่ตรงไหน น้องขอเดินไปใกล้เฉียดสักหน่อยพอถึงตอนเย็นก็จะเอาแซมมี่เข้าคอกนอน มักจะมีบอนนี่ตามมาด้วยเสมอนะคะ ไม่ได้ตามมาดูแลนะคะ แต่ตามมาเล่นด้วย บอนนี่เป็นเหมียวตัวเมียที่ขี้เล่นซุกซนมาก เต่าตัวนี้เป็นเต่าบกนะคะ สามารถพบเห็นได้ตามธรรมชาติในบางพื้นที่ของอิตาลี และบางพื้นที่ของบางประเทศที่อยู่แถบยุโรปใต้เท่านั้น อาหารของพวกเขาก็คือพวกพืชสมุนไพรที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติในทุ่งหญ้าเนาะ แต่ที่เขาชอบมากที่สุดก็คือใบฟันสิงโตนะคะ แซมมี่เนี่ยเป็นเต่าที่มีอายุประมาณเกือบสองปี กินใบฟันสิงโตต่อวันประมาณ ห้าถึงหก ใบนะคะ นอกจากใบฟันสิงโตก็ยังมีใบ clover เนาะที่เขาชอบกิน แล้วเวลากลางวันเนี่ยกูไก่จะปล่อยเขาให้เดินหากินเองที่สนามหญ้า เขาก็จะเลือกกินเองนะคะ มันจะมีพวกพืชสมุนไพรที่ขึ้นตามธรรมชาติเนาะ เขาก็จะเลือกโดยสัญชาตญาณทางธรรมชาติของเขา เขาจะรู้ว่าอะไรคืออาหารที่เขากินได้ ดูพี่เลี้ยงเชอรี่ ระหว่างที่น้องกินอาหารอย่างอร็ดอร่อย นางก็ไปมุดบ้านน้องนอนซะแบบนั้น ตอนนี้น้องอิ่มแล้ว หลับปุ๋ยเหมือนกัน ทุกๆวันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในช่วงที่อากาศอบอุ่น ก็จะเอาแซมมี่มาปล่อยข้างนอกบ้านเขา ก็จะมีพี่เลี้ยง รายล้อมคอยดูแลเสมอ จีโน่ถ้าไม่มีเชอรี่ เขาจะต้องไปเฝ้าน้องตัวแรกนะคะแต่ถ้ามีเชอรี่นางก็จะหลบให้เชอรี่ดูแลก่อน สามเหมียวบ้านนี้สามัคคีกันจริงๆนะคะ ช่วยกันเลี้ยงน้องเต่าสมาชิกสุดท้องของบ้านเรา แต่ก็เหมือนเดิมนะคะ เจ้าเหมียวบอนนี่อยากเล่นกับน้องมากกว่าอยากเลี้ยงน้องนะ ขอตอดสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะ ทุกๆวัน อยากจับน้องอะ่ะ นี่แหละค่ะ ความน่ารักของบรรดาเหมียวเหมียวของพวกเรานะคะ ที่ช่วยกันดูแลน้องเต่าน้อยแซมมี่ กูไก่ก็เลยเก็บโมเมนต์น่ารักน่ารักของเจ้าสามเหมียว แล้วก็เจ้าหนึ่งเต่าน้อยมาฝากทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวปีหน้าจะมาอัปเดตอีกทีนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ แซมมี่จำศีลเรียบร้อยแล้ว ทำบ้านให้เขาด้วย แต่ว่าเขาเลือกที่จะจำศีลมุมนั้นนะคะ ตามธรรมชาติของเขาเขาจะเลือกเองเนาะ